อ่อนเลยเบบี้เดี๋ยวจะตีให้จังหนักมาลองหน่อยคนดีก่อนท่าทีเธอทำใจผมว่าวัน Hey girl you do me so cute จะชวนไปชิลแต่คงไม่น่าคล่องโอเคสายตาที่น่า หลอกให้รัก
อลังการมากครับเสียงปรบมือให้กับสวอนทีมด้วย นะฮะโอ้ ครับ สุดยอดเลยนะฮะพวกคุณนะครับ คุณไม่รู้ต้อนรับด้วย ออกัสเอ็มเจมส์ถามไทยมีนะครับผมนะฮะและโอกาสนี้ขอเชิญอีกหนึ่งท่านขึ้นมาบนเวทีด้วยนะครับผู้กำกับของเราครับพี่ไม้ เย้ นะครับเอาล่ะนะครับมาถึงบนเวทีตรงนี้เอ้า ครบหรือยังอ่ะ เอาแค่นี้ก่อนเหรอ นี่ไงนี่ไงลงมาแล้วเนี่ยผมมองไม่เห็นครับเอ้าพวกเราครับต้าและปอน เป็นมุกเป็นมุก เป็นมุกเล่นซะเวทีสั่นเลยเวทีสั่นเลยนะฮะเอาละครับนะฮะวันนี้ต้องถามครับนักแสดงนำนะฮะของเรานะครับว่าค่ำคืนนี้คุณจะได้เห็นสิ่งที่คุณทุ่มเท ตั้งใจ นะฮะบุกป่าฝ่าดงอดหลับอดนอนนะครับนั่งตกยุงตกแมลงกันนะครับในโรงภาพยนตร์รู้สึกอย่างไรบ้างนะครับเริ่มที่ออกัสก่อนครับ
หน้าตาไม่มั่นใจสุดได้ตอบคนแรก
ด้วยตำแหน่ง
พูดอะไรเนี่ย
ด้วยตำแหน่งที่ยืนด้วยอยู่ตรงกลางเลยครับผม
โอ้ ก็เขาบอกให้ยืนตรงกลางไงเมื่อกี้นะ ครับก็จริงพี่นาคสองนะครับก็ตั้งใจมากตั้งใจมาก
อืม วันนี้จะได้ดูแล้วตื่นเต้นขนาดไหน
ตื่นเต้นครับ
เออ
ตื่นเต้นมากแล้วก็จะบอกว่าตั้งใจมากอยากให้ทุกคนได้ดูก็เชื่อว่าถ้าได้ดูเรื่องนี้ครับก็ได้ข้อคิดอะไรดีๆไปจากเรื่องนี้แน่นอนนอกเหนือจากความสนุกความน่ากลัวความตลกอะไรก็ทุกอย่างครับ
อ่า
ครับแล้วก็จะได้ข้อคิดดีๆจากเรื่องนี้ครับ
นะฮะ ในเรื่องนี้จริงๆนะผมแบบอยากรู้ว่ากับใครเป็นพระเอกคงดูกันยากแต่ถ้าถามว่าใครเป็นนางเอกก็พอพอจะชัด
ใช่นางนางเอกเราชัดมากครับ
ชัดมากๆแล้วนะครับผม
ก็ถ้ารู้ตัวก็แสดงตัวเลย
<laughs> นางเอกเป็นยังไงบ้างในเรื่องนี้ที่กำลังจะได้ดูแล้วกำลังจะได้ดูแล้วพี่นาคสอง
ก็
เอา ลำลำใหญ่มากเอาเสียงจริง
ก็จริงๆก็คือตื่นเต้นมากเพราะว่าเอ็มยังไม่ได้ดูเลยว่าหนังจะออกมาเป็นแบบไหนแต่ว่าด้วยความที่เราไว้ใจผู้กำกับแล้วก็ production ทั้งหมดแล้วก็เพื่อนๆนักแสดงทุกคนเอ็มว่าภาคนี้คงเป็นอีกหนึ่งเรื่องที่ประเทศไทยต้องจดจำค่ะ
แน่นะฮะ ตอบตอบเหมือนไม่คำถามเวทีนางงามเลยนะครับผมนะอยากให้โลกจดจำด้วยนะมันเจมากนะฮะกำลังจะให้ดูแล้วเป็นยังไงบ้างครับผม
ก็เรื่องนี้ก็เป็นภาคสองที่ที่ต่อมาจากภาคหนึ่งก็
ครับ
ตื่นเต้นแล้วก็ดีใจที่ได้ร่วมงานกับออกัสมีนไทม์ไทยปอน
คุณจะไล่
เราเล่นด้วยกันอยู่แล้วไงอ่าดีใจดีใจต้องต้องบอกว่าหนังเรื่องนี้ทั่วโลกต้องจดจำครับ
เออ อ่า อ่า อ่าเมื่อกี้เนี่ยอารมณ์ตอนเอ็มตอบมันคือนางงามแต่นี่ตอบมันขึ้นออสการ์มันเป็นเวทีออสการ์นะครับอ่ะถึงทำไทยบ้างทำไทย นะฮะทำไมให้ดูแล้วเรื่องนี้เป็นไงบ้างครับ
เอ่อตื่นเต้นมากครับที่จะจะได้ดูหนัง
เพราะคุณรับบทหนักมากนะเอาจริงแล้วอ่ะ เออ
เออรู้สึกตื่นเต้นมากครับที่กำลังจะได้ดูหนังหลายร้อยล้านอีกเรื่องหนึ่ง
เฮ้
เออ
ย
พูดขนาดนี้แล้ว
เออ นะฮะ ก็ต้องตื่นเต้นแน่นอนเพราะว่าคุณ
ตื่นเต้นครับ
กว่าจะมาถึงจุดนี้ได้ก็เรียกว่าเหนื่อยพอสมควร
ใช่ครับ ใช่เหนื่อยมากครับ
อ่าเดี๋ยวไปดูว่าผลของความเหนื่อยของคุณนั้นจะเป็นยังไงในภาพยนตร์เรื่องนี้
อันนี้อันนี้ผมนะฮะเผื่อคนไม่รู้นะ
นะครับ
ต้องบอกไว้ก่อนเพราะว่า
พูดพูดได้แล้วเหรอ
ต้องบอกไว้ก่อนเพราะไม่มีใครรู้เลยว่าเป็นผมจริงๆทุกคนมาดูนี่ไม่ได้มาเพราะผมเลยจริงๆวันนี้
พูดได้แล้วว่านี่คือคุณ
เฮ้ยผมภูมิใจมาก
เออ เออ เออนะครับมีนครับ
ครับผม
กำลังจะได้ดูภาพยนตร์เรื่องนี้ตั้งใจทำมากๆตื่นเต้นแค่ไหนฮะ
นะ ก็ ตื่นเต้นครับเพราะว่าภาคแรกเนี่ยก็มาตรฐานสูงทีเดียวนะ แล้วผมก็เพิ่งมาเป็นน้องใหม่มาฝากเนื้อฝากตัวในภาคสองครับผมก็
ครับ เออ
หวังว่าทุกคนจะชื่นชอบและผลงานของพวกเรานะครับพวกเราก็พยายามอย่างเต็มที่
อ่า
มากๆครับผม
นะฮะอ่ะนะครับต้ากับปอนนี่เมื่อกี้พูดไปแล้วรอบแรกเอาให้พี่ไมค์ก็พูดบ้างนะครับ ภาพยนตร์เรื่องนี้ครับนะฮะแบกเอาพระพี่นาคหนึ่งซึ่งทุกคนประทับใจมาก
ครับ
มาเป็นพี่นาคสองตรงนี้
ครับผม
นะครับพี่ไมค์อธิบายคร่าวๆเลยครับว่าพี่นาคสองน่าดูยังไงบ้าง
ก็เป็นการสานต่อตำนานจากพี่นาคหนึ่งนะครับในพี่นาคหนึ่งที่ทุกคนรู้กันว่าคือจะห้ามบวช
ครับ อ่า
ภาคนี้เราก็เลยห้ามสึก
อืม
ใช่ไหมครับแล้ว อะไรนะอ๋อแล้วก็แล้วก็ด้วยความที่ที่สองคนเขาเขาหนีสึกออกไปมันก็เลยเกิดความอลเวงเกิดขึ้น
อืม อืม
แล้วก็มีคนมาบวชใหม่อีกอะไรเงี้ยมันก็จะเกิดเรื่องอลเวนตัวเองแต่ที่แน่ๆคือยิ่งใครได้ดูพี่นาคหนึ่ง
อ่า อ่า
อยู่แล้วจะยิ่งเข้าใจตัวละครมากยิ่งขึ้น
อ่า คือคือเรียกว่าเข้าใจแบ็คความรู้สึกของแต่ละคนอ่า
ใช่ครับใช่ครับว่ามันจะมีการปลูกฝังให้ทีมหลังด้วยแล้วก็ที่สำคัญคือผมผมรักพี่นาคสอง มากขึ้นเพราะว่าผมมีความรู้สึกว่ามันทำให้ผมเห็นว่านักแสดงผมแต่ละคนคือเขาโตขึ้นในเรื่องของการแสดงเรื่องของบทบทบาทที่เขาได้รับทุกคนโตหมดเลยจากพี่นาคหนึ่งอะไรเงี้ยครับ
อืม อืมนะฮะเรียกว่าโตขึ้นทางอายุจริงๆด้วยแล้วก็โตขึ้นทั้งความสามารถในการแสดงด้วย
ใช่ครับผม
เหมือนทุกคนมีประสบการณ์มาแล้ว
ใช่ทุกคนแบบทุ่มสุดๆอะไรเงี้ยแล้วทุกคนเหนื่อยอ่ะผมว่าทุกคนเหนื่อยมากอะไรเงี้ยเพื่อที่เพื่อจะให้ตัวเองคือโดยเฉพาะอย่างเอมเจมเนี่ยอย่างกัสเนี่ยเขาทราบตอนเนี่ยโดยด้วยการที่เขาเล่นในภาคหนึ่ง
อ่า อืม
แล้วพอมันเป็นภาคสองอ่ะเวลของการมันต้องขยับขึ้นเพราะฉะนั้นการแสดงมันก็ต้องเพิ่มมากขึ้นอะไรเงี้ยซึ่งทุกคนทำการบ้านมาแบบสุดพลังอะไรเงี้ย
อ่าฮะ อ่าฮะ อ่าอีกอย่างหนึ่งที่ถือว่าเป็นสีสันในภาคหนึ่งคือทำไว้ดีมากต้องให้เครดิตเขาก็คือผีพี่นาค
ใช่
เออผีพิชิตซึ่งทำไว้ดีมาก
ไม่ดีมาก
ครั้งนี้มาเป็นไทม์ไทย
คนละแบบ
อืม
เขาบอกว่าต้องบอกว่าน้องพี่นาคอันนี้เป็นเป็นตำนานใหม่แล้วก็วิธีเล่าก็จะเล่าแบบใหม่
อืม อืม
ส่วนตัวตัวของไทม์ไทยก็จะมีเรื่องราวของเขาในพี่นาคภาคนี้
แต่เขาด้วยความพื้นฐานเขาสุดอยู่แล้วในทุกเรื่องที่เขาทำไม่ว่าจะเป็นเรื่องเพลงเรื่องอะไรอยู่แล้ว
ครับผม ครับ เรื่องนี้ก็ใช้พลังเยอะพลังเยอะมาก
อ๋อ <laughs> นะฮะเอ้าฝากดีกว่าเดี๋ยวให้ฝากพี่นาคสองหน่อยนะครับผมนะอ่ะตัวแทนใครจะเป็นคนฝากบ้างเชิญครับเชิญครับ <laughs> ต่อไปเลย
ก็ก็ขอฝากพี่นาคภาคสองไว้ด้วยนะคะ ก็ภาคแรกเราทำไว้ดีมากก็จริง เราถือว่าภาคแรกก็คือแบบติดเพดานแล้ว แต่ภาคนี้จะดีกว่าภาคแรกประมาณร้อยเท่าเลยทีเดียวนะคะ
เออ
ก็ต้องฝากไว้ด้วยใครที่ไม่เคยดูภาคแรกไปย้อนดูซะแล้วภาคสองมันจะเป็นตำนานตลอดไป ฝากพี่นาคภาคสองด้วยค่ะ
อ่า อ่ะท่านอื่นมีใครอยากฝากเพิ่มเติมอะไรอีกครับผม <laughs> ส่งไมค์มาต่อเลยเออ
ภาคสองเข้า ยี่สิบ กุมภานะครับ
อ่าฮะ
ส่วนภาคสามน่าจะเข้าปีหน้านะครับผม
อ่านะฮะเห็นว่าเดี๋ยวจะไปทำบุญกันด้วยนะครับฝากชวนไปทำบุญหน่อยอ่ะคุณออกการครับคุณชวนเรื่องทำบุญดีกว่าครับ
ชวนทำบุญเหรอ
เอออ่ะนี่คุณรู้ไหมเนี่ยว่าเราจะมีทำบุญกัน
เราจะมีทำบุญเหรอครับ วันที่เจ็ดมีนาใช่ไหมครับ
เออ
พี่ไมค์ว่ายังไงต่อนะ
ก็เดี๋ยวเจ็ดมีนานะครับเราจะทำบุญให้กับวัดวัดปากแม่ลาย
เออเออ
ซึ่งวัดปากแม่ลายเนี่ยเป็นวัดที่เป็น location หลักจากที่หน้าภาคหนึ่ง
อ่า
และภาคนี้ก็ใช้อยู่แล้วก็มีการบูรณะโบสถ์เก่าซึ่ง
อ่า
ต่อไปจะไม่ได้เห็นแล้วจะได้เห็น
นั่นหมายถึงว่าการไปทำบุญในครั้งนี้เนี่ย
ครับ
จะเป็นการไปเก็บความทรงจำของเราด้วย
เก็บความทรงจำครับเพราะว่าโบสถ์จะถูกเนรมิตให้เป็นวิหารแล้วเราจะไม่เห็นโบสถ์หลังนี้อีกแล้วแต่ว่าจะเห็นในในแบบใหม่ซึ่งคือเขาต้องการพัฒนาเพื่อที่จะให้คนเข้ามาทำบุญมากยิ่งขึ้น
อืม อืม อ่า
เราก็เลยอยากไปร่วมครับแล้วเพราะที่สำคัญคือโบสถ์นี้มีความสำคัญกับหนังของผมมาสองภาคแล้ว
ซึ่งถ้าจะมีพี่นาคสามนะฮะการสร้างวิหารครั้งนี้เราก็เลยสร้างคล้ายๆสตู
ได้ ได้
มีที่ห้อยไฟมีอะไรด้วย
ถ้ามีพี่นาคสามนี่ผมต้องถามไฟว์สตาร์แล้วล่ะว่าจะหาโบสถ์จากไหน
นะ
อันนี้เดี๋ยวว่ากัน
เออเออเออนะเอาล่ะยังไงก็เป็นกำลังใจกับภาพยนตร์เรื่องนี้ด้วยกันแล้วกันนะครับและแน่นอนที่สุดนะครับมาถึงตรงนี้ผมเนื่องจาก จากว่าวันนี้เรามีผู้ใหญ่หลายท่านนะครับ แต่ว่ามีอีกหนึ่งกำลังใจที่อยากจะส่งให้กับพวกเราทุกๆคนจริงๆบนเวทีนะครับ ผมขออนุญาตนะครับเรียนเชิญก่อนนะครับ คุณกิตกมลเอี่ยมพึ่งพรนะครับ รองกรรมการผู้จัดการบริษัทไฟว์สตาร์โปรดักชั่นจำกัดบนเวทีครับโจครับเชิญก่อนนะครับ นะฮะ
กูอยากโดนหลอก ช่วยเขามาหลอกหลอกให้รักหลอกให้นะ
เรื่องราวก็เป็นการสานต่อจากพี่นาคภาคหนึ่งนะครับ ก็คือภาคนี้เราก็จะห้ามศึกเพราะภาคที่แล้วเราห้ามบวชภาคนี้เราก็เลยห้ามศึก แล้วไม่มีตัวละครอย่างอย่างเอมกับเจมที่เขาหนีศึกไป มันก็เลยเกิดความชุลมุนเกิดขึ้น เพราะต้องกลับมาบวชใหม่อะไรเงี้ยครับครับผม ทีมนักแสดงภาคภาคหนึ่งเหมือนเดิมครับ แล้วก็เพิ่มเติมก็คือมีมีนเข้ามา แล้วก็มีแก๊งเด็กวัดแล้วก็เณรเพิ่มเข้ามา เพื่อสร้างสีสันด้วยครับ
เออเราก็ไม่รู้อะค่ะว่าเรา
เฮ้ยเจอเวลาเนี่ย
ไม่เราก็ปกติค่ะแต่ว่าภาคแรกก็เป็นยังไงภาคสองก็ดีกว่าอยู่แล้วแล้วก็ทำเต็มที่อะค่ะเพราะว่าคนบางทีคนเขาก็ฝากความหวังไว้ที่เราอะไรเงี้ยเราก็แบบอืมดีใจอะค่ะก็ เออก็ได้ก็ได้ก็ได้ ก็ค่ะก็ดีใจค่ะก็เป็นนางเอกก็ถือว่าเป็นนางเอกผมสั้นคนแรกของไทยค่ะ
ครับ
เออ
ครับก็ก็ตั้งใจมากครับ ก็เรื่องนี้ก็ไม่ไม่มีผมเลย
อืม
ก็คือไม่ไม่ไม่มี
ไม่มีผม
ไม่มีผมบนหัวเลย
ไม่รู้ไม่รู้อ๋อ
ใช่แล้วก็เป็นเป็นเจ้าอาวาสด้วยเป็นเป็นเพราะว่ามีพระคนเดียวในเรื่องก็เลยเป็นเจ้าอาวาสไปเลย
อืม
ใช่ครับเรื่องนี้
ครับผม ครับก็ สำหรับภาคแรกนะครับ ก็ขอบคุณทุกคนมากที่ชื่นชมผลงานผมในภาคแรกนะครับ
เฮ้ยภาค
ภาคแรกอ๋อ เพิ่งมาภาคสองนะครับ เป็นน้องใหม่ก็ฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะครับผมก็พยายามเต็มที่ครับ หวังว่าจะทำให้พี่นาคสองเนี่ยสนุกขึ้นกลมกล่อมมากยิ่งขึ้นนะแต่ภาคแรกก็สุดยอดแล้วแหละ
ค่ะ
ครับพี่ก็พี่ทาม
เอ่อสวัสดีครับผมผีเองฮะ เอ่อสวัสดีครับผมผีเองฮะก็ถือเป็นบทบาทที่ท้าทายที่สุดในชีวิตผมแล้วครับผมแล้วก็อยากให้ไปติดตามไปติดตามหนังนะครับเพราะว่าทั้งทีมงานแล้วก็นักแสดงทุกคนผู้กำกับเนี่ยตั้งใจทำมากๆครับผม
อืม
ค่ะ
ครับผม ภาคนี้เราก็หวังเสียงกรี๊ดอย่างเงี้ยแหละครับไม่ <laughs> เราก็หวังหวังเอาว่าหวังให้ให้คนดูรักเพิ่มมากขึ้น
อืมพูดไปเลย
รายได้ก็ก็เราก็หวังก็ก็ก็ร้อยอะไรประมาณเนี้ย <laughs> ก็เขินๆอะไรเงี้ยครับ
<laughs>
ก็หวังอยู่ครับ
ค่ะ
ครับผม ก็ขอให้ขอให้แฟนคลับทุกคนที่เคยดูพี่นาคหนึ่งก็ก็ขอให้ไปดูพี่นาคสองและใครที่ยังไม่เคยดูพี่พี่นาคเลยอะไรเงี้ยก็อยากให้ตัดสินใจมาลองดูพี่นาคกันดูนะครับผมฝากด้วยนะครับพี่นาค
ค่ะ อ่า
พี่เอมครับ
เออ
โอ้โหเอ็มอีกแล้ว
นางเอกครับ
ก็ฝากด้วยค่ะภาคแรกภาคแรกมันดีมากๆแล้วก็จริงแต่ว่าภาคสองว่ามันจะดีขึ้นไปอีกเพราะว่าทุกคนตั้งใจเต็มเต็มที่มากขนาดภาคแรกเรามีตัวละครแค่ห้าหกคนเรายังทำได้ร้อยแปดสิบล้านเลยภาคนี้มาเยอะกว่าเดิมเราก็ต้องประมาณเจ็ดร้อยกว่าล้านค่ะ
อืม เจ็ดร้อยกว่าล้าน
ค่ะฝากด้วยค่ะไปดูกันเยอะๆค่ะ
ฝากด้วยนะครับ ครับผม
ยี่สิบ
วันที่ยี่สิบกุมภาพันธ์นี้ค่ะทุกโรงภาพยนตร์ค่ะ
ขอบคุณนะครับ
ขอบคุณค่ะ